สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 4 กรกฎาคม 2568 นำข่าวมาบอกอสมครับ รอบรับรองกรกฎาคม 2568 สมาชิกฌกส อสมสมัครใหม่กี่หมื่นคน เมื่อสมัครใหม่แล้วจะคุ้มครองเมื่อไหร่ครับ คุ้มครองคือเสียชีวิตแล้วต้องเก็บเงินจากสมาชิกมาช่วยนะ จะคุ้มครองเมื่อไหร่ รอบนี้สมาชิกพ้นสภาพกี่รายครับ แล้วก็สมาชิกเสียชีวิตรอบนี้เป็นอสมมากกว่าคู่สมรส รายละเอียดเป็นอย่างไรฟังครับ โดยเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 นะครับ มีการประชุมกรรมการฌกส อสมแห่งประเทศไทย ก็ได้ข้อสรุปออกมาแล้วนะครับ เดือนนี้วันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ พี่น้องอสมรับเงินค่าบริการ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นสมาชิกฌกส อสม จะโดนหัก 414 บาท 96 สตางค์เพื่อช่วยสมาชิกเสียชีวิต 1,064 ราย นะครับ ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนหัก 414 บาท 96 สตางค์ ใครค้างจ่ายเดือนก่อนมีรายการหักย้อนหลังด้วยนะครับ ในเดือนที่ยังหักไม่ได้ ทีนี้สำหรับคลิปนี้มาดูเรื่องสมัครใหม่ สมาชิกสมัครใหม่รอบรับรองกรกฎาคมหมายถึง เขาประชุมกันวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 แต่ว่าการสมัครใหม่นี่ ใบสมัครไปถึงสมาคมในเดือนมิถุนายนนะฮะ ในช่วง เขานับเป็นเดือนมิถุนายนนะครับ ใบสมัครไปถึงสมาคมเนี่ย เขาจะรวบรวมไว้ตั้งแต่วันที่ 29 28 พฤษภาถึง 27 มิถุนาทำนองนี้นะครับ ใบสมัครไปถึงสมาคม รวบรวมมาเอามาเข้าที่ประชุม รวบรวมไว้ทั้งเดือนเอามาเข้าที่ประชุมวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 แล้วก็มารับรองเป็นสมาชิก แต่ยังเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์นะครับ คำว่าเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์หมายถึงเป็นสมาชิกไว้ก่อน แต่ยังไม่คุ้มครอง ต้องผ่านเงื่อนไขก่อน คือ หากวันที่ 15 กรกฎาคมได้ก่อน หากค่าสมัครนะครับ แล้วก็พ้นระยะเวลา รอคอย จึงจะคุ้มครองเดี๋ยวแต่ละประเภทระยะเวลารอคอยไม่เท่ากันนะครับ รอบนี้อสมสมัครใหม่รับรองเป็นสมาชิก 2 กรกฎาคม 68 6,880 คนอสมครับ คู่สมรสอสม 23,695 คน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สมัครเป็นสมาชิกฌกส อสม 2,716 คน รวมสมัครใหม่เดือนนี้ 33,291 คนนะครับ ทีนี้ คู่สมรสอสม.และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หมดเขตการรับสมัครแล้วนะครับหมดเขตการรับสมัครเป็นสมาชิกฌกส อสมหมดเขต30มิถุนายน2568นะครับสมัครไม่ได้แล้วนะครับต่อไปนี้แต่ว่าอสม.สมัครได้เสมอติดต่อคุณหมอรพสตนะครับอสม.ไม่มีการหมดเขตนะครับ การสมัคร ทีนี้กลุ่มที่สมัครใหม่นี่เขาจะเริ่มคุ้มครองเมื่อไหร่และวันที่15กรกฎาคมนี่หักฌกส อสม.เท่าไหร่ดูครับ กลุ่มอสม.ครับ อ้าวขออภัยครับ เมื่อกี้นี่ ช็อตที่แล้วเนี่ยพูดผิดวันที่รับใบสมัครนะครับไปถึงสมาคมกลุ่มอสม.นะครับ29พฤษภาคมถึงไม่เกิน28มิถุนายนนะครับ อันนี้เขาเอามา รับรองเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์เมื่อ2กรกฎาคม68จะคุ้มครองก็ต่อเมื่อเป็นสมาชิกสมบูรณ์ วันที่เป็นสมาชิกสมบูรณ์คือวันที่1สิงหาคม2568นะครับ วันที่15กรกฎาคมจะโดนหักค่าสมัคร100บาทและค่าบำรุงรายปีปี68 25บาทรวมยอดหัก125บาทกลุ่มสมัครใหม่นี้นะครับจะโดนหัก15กรกฎาคม125บาทนะครับ ไม่โดนหักเงินช่วยเพื่อน ไม่โดนหักเงินช่วยเพื่อน414บาท96สตางค์นะครับเพราะยังไม่คุ้มครอง เพราะว่าจะคุ้มครองวันที่1สิงหาคม68กลางเดือนสิงหาคมจึงจะเริ่ม โดนหักเงินช่วยเพื่อน ซึ่งจะโดนหักเท่าไหร่นั้นก็เป็นรอบของเดือนสิงหาต่อไปครับ เดือนนี้หักเพียง125บาทนะครับอสม.สมัครใหม่นะครับ ส่วนคู่สมรสอสม.สมัครใหม่นะครับ เขารับรองเป็นสมาชิก 23,695 คนนี่2กรกฎาคม68จะเป็นสมาชิกสมบูรณ์วันที่29ธันวาคม2568นะครับ วันที่15กรกฎาคมเนี่ยจะโดนหักเฉพาะค่าสมัคร100บาทอันนี้หักจากบัญชีอสมนะครับคู่สมรสอสมที่สมัครไปนี่เขาจะหักจากบัญชีอสม29ธันวาคม68จึงจะเริ่มคุ้มครองนะครับ แต่ว่าให้เป็นสมาชิกไว้ก่อน ยังไม่สมบูรณ์เป็นสมาชิกยังไม่สมบูรณ์2กรกฎาคม68 15กรกฎาคมหักจากบัญชีอสม100ค่าสมัคร29ธันวาคมเป็นสมาชิกสมบูรณ์ กลางเดือนมกราคมจึงจะหักค่าบำรุงรายปี25บาทและหักเงินช่วยเพื่อนรอบมกราคม2569นะครับ เป็นเดือนแรกนะครับ นี่กลุ่มคู่สมรสนะครับ กลุ่มเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ รับรองเป็นสมาชิก2กรกฎาคม68 2กรกฎาคม68เป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์นะครับ มี 2,716 คนจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์และเริ่มคุ้มครอง29ธันวาคม68 15กรกฎาคมหักค่าสมัคร100ครับ เดือนมกราคม69นะครับ กลางเดือนมกราคมจึงจะหัก ค่าบำรุงรายปี25บาทและหักเงินช่วยเพื่อนรอบมกราคม69นะครับเป็นต้นไปจึงจะหักนะครับ ต่อไปครับสมาชิกพ้นสภาพรอบรับรองกรกฎาคม2568 664 รายนะครับ พ้นสภาพก็เพราะว่า ค้างจ่ายติดต่อกัน2เดือน หักไม่ได้ติดต่อกัน2เดือนติดต่อกันสมาคมเขามีหนังสือทวงไป2ครั้งก็ยังหักไม่ได้อีก สมาคมเขามีหนังสือทวงไปแล้ว2ครั้ง หักไม่ได้ติดต่อกัน2เดือนสมาคมมีหนังสือทวงไป2ครั้งทวงแต่ละครั้งห่างกัน1เดือนแล้วเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมายังหักไม่ได้เขาก็เอาเข้าที่ประชุม2กรกฎาคม2568ก็ให้พ้นสภาพ664รายเขาจะมีหนังสือส่งไปถึงเจ้าตัวนะครับ ใครอยากจะเป็นสมาชิกให้อุทธรณ์นะครับ ได้รับหนังสือแล้วอยากจะเป็นสมาชิกให้อุทธรณ์โดยติดต่อคุณหมอรพสตด่วน ใครได้รับหนังสือว่าพ้นสภาพแล้วเฉยอยู่ นับจากวันพ้นสภาพวันที่2กรกฎาคม2568เป็นต้นไปนี่ นับไป30วันถ้าหากว่าไม่ทำอะไรเลย ไม่อุทธรณ์ก็จะพ้นสภาพไปเลยนะครับ ผู้พ้นสภาพไปเลยเนี่ย5ปีจึงจะมีสิทธิ์สมัครใหม่ได้นะครับ พ้นสภาพไปเลยเนี่ย5ปีจึงจะมีสิทธิ์สมัครใหม่ได้ก่อนสมัครใหม่ต้องเคลียร์หนี้เก่าก่อนด้วยนะครับเพราะนั้นใครที่ได้รับหนังสือถ้าอยากจะเป็นสมาชิกต่อรีบติดต่อคุณหมอรพสตด่วน ภายในไม่เกิน30วันนับจากวันพ้นสภาพนะครับ เพื่อที่จะอุทธรณ์ไปยังสมาคม นะ เวลาอุทธรณ์เนี่ยเจ้าที่สาธารณสุขเนี่ยของเราเนี่ยเขาจะแจ้งเป็นสมาคม แล้วก็เขาจะให้เราเนี่ย ฝากเงินเข้าบัญชีที่จะให้หักแล้วแนบ แล้วถ่ายเอกสารสลิปใบโอนมา ให้คุณหมอรพสตไลน์เป็นสมาคมนะครับเขาก็จะรอหักครั้งต่อไป ถ้าหักได้ก็ จะคืนความเป็นสมาชิกให้ ถ้าหักไม่ได้ก็แล้วกันไปนะครับก็จะพ้นสภาพ5ปีจึงมีสิทธิสมัครใหม่นะครับ ทีนี้สมาชิกเสียชีวิตรอบรับรองกรกฎาคม68นะครับ ก็คือผู้ที่เสียชีวิต ก่อนหน้านี้แล้วทายาทส่งเรื่อง ใบขอรับเงินฌกส อสม.เนี่ยไปถึงสมาคมในเดือนมิถุนายน ช่วง 28 พฤษภาถึง29 พฤษภาถึง 28 มิถุนายนนะครับใบสมัครใบขอรับเงินไปถึงสมาคมช่วงนั้นนะครับ ก็มีอสมเนี่ย660 คน คู่สมรสอสมเสียชีวิต 401 คน เจ้าหน้าที่สาธารณสุข 3 คนรวมเป็น 1,064 คนนะครับก็จะเห็นว่าอสมเสียชีวิตมากกว่าคู่สมรสนะครับ รายชื่อ สมาชิกเสียชีวิตทางสมาคมเขายังไม่ได้ขึ้นไฟล์ชนิดแบบกดแล้วดาวน์โหลดมาอ่านได้ แต่เขาให้ดูทางเว็บไซต์ได้ เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ที่เว็บไซต์นะครับไปกดดูได้พอกดปุ๊บมันก็จะเข้าไปเห็นหน้ารายชื่อผู้เสียชีวิต เสร็จแล้วก็เลื่อนดู ทีละ100รายชื่อ พอเลื่อนดูเห็น100รายชื่อแล้วมันหมดตรงเลื่อนไปก็ให้กดหน้า2ที่อยู่ด้านล่างก็เลื่อนดูอีก100รายชื่อกดหน้า3ที่อยู่ด้านล่าง ตัวเลขกดจะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับจะอยู่ด้านล่างของหน้าจอโทรศัพท์ของท่านเวลากดดูนี่ กดเลข3ก็จะเห็น ถึงลำดับที่300นะครับกดเลข4ก็จะเห็นรายชื่อผู้เสียชีวิตถึงลำดับที่400จนถึงกดหน้าสุดท้ายก็จะเห็นลำดับผู้เสียชีวิตถึง 1,064 คนนะครับซึ่งรายชื่อในนั้นล่ะ 1,064 คนนั่นแหละ คือทายาทเขาจะได้รับเงินเดือนนี้คือเขาจะหักสมาชิกวันที่15กรกฎาคมแล้วโอนให้กับทายาทภายในไม่เกิน25กรกฎาคมโอนเงินสงเคราะห์ให้นะครับ 1,064 รายชื่อไปดูได้ครับ แนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวข่าวสารอสมนำมาบอกมากล่าวกัน4กรกฎาคม2568นะครับขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ